สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับคุณครูอ้อมนะคะ และในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง อาหารบ้านเรา อาหารบ้านเราอาหารเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่นักเรียนทุกคนต้องรับประทานนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตใช่ไหมคะ และอาหารแบ่งออกเป็นอาหารหลักห้าหมู่นะคะ ค่ะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ หมู่ที่หนึ่งคือโปรตีน โปรตีนจะเป็นอาหารที่ได้จากเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ ไข่ และก็ถั่วนะคะ อาหารหมู่โปรตีนจะให้ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ หมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตจะอยู่ในอาหารประเภทข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มันนะคะ อาหารในหมู่ของคาร์โบไฮเดรตนี้จะให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะคะ ให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ และก็หมู่ที่สามหมู่ที่สามคือเกลือแร่และแร่ธาตุนะคะ เกลือแร่และแร่ธาตุจะอยู่ในอาหารประเภทผักนะคะ ผักทุกชนิดเลย ผักต่างๆนะคะ อาหารประเภทเกลือแร่หมู่เกลือแร่นี้นะคะ จะให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ป้องกันการแตกหักของกระดูกด้วยค่ะ หมู่ที่สี่คือ วิตามินนะคะ วิตามินเราจะได้จากการทานผลไม้ต่างๆ ผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ผลไม้จะให้ประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆด้วยค่ะ และก็หมู่สุดท้ายคือหมู่ที่ห้านะคะ ไขมันนะคะ ไขมันไม่ว่าจะเป็นไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์ หรือว่าน้ำมันนะคะ เนย ชีสต่างๆนะคะ อาหารประเภทไขมันนี้ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ทุกคนเลยต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะห้าหมู่มีอะไรบ้าง หนึ่ง โปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต สาม แร่ธาตุและเกลือแร่ สี่ วิตามิน ห้า ไขมันค่ะ และวันนี้คุณครูอ้อมมีกิจกรรมมาฝากให้เด็กนักเรียนฝึกทำกันนะคะ เป็น กิจกรรมสร้างสรรค์ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังนั่งทานอาหารอยู่บนโต๊ะอาหารเลยนะคะ มาดูสิคะว่ามีอะไรบ้างอยู่บนโต๊ะของเด็กผู้หญิงคนนี้ ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ และสุดท้ายคุณครูอ้อมขอฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจะให้ร่างกายของนักเรียนเจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะ ป้องกันจากเชื้อโรคต่างๆทำให้เราแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ